แม่มดน้อย 29 กันยายน 2568 ข่าวแรกนะคะ PTG ควงคู่ กาแฟพันธุ์ไทย PTG ควงคู่ กาแฟพันธุ์ไทย คว้ารางวัลสุดยอดสินค้าและบริการแห่งปี 2568 ชู PT Service Volunteer บริการด้วยใจ กลับไปด้วยรอยยิ้ม มุ่งมั่นให้ทุกคนมีชีวิตที่อยู่ดีมีสุข ข่าวต่อไป NCL คว้างานกองทัพเรือ NCL ส่งบริษัทลูกโกลเด้น ซัพพลาย ลงนามในสัญญากับนาวันเทีย รัฐวิสาหกิจอู่ต่อเรือจากประเทศสเปน รับบริหารจัดการและสนับสนุนโครงการของกองทัพเรือ 2 โครงการมูลค่ารวมกว่า 470 ล้านบาท จากมูลค่าโครงการจัดซื้อจัดจ้างระบบอำนวยการรบที่นาวันเทีย ลงนามร่วมกับกองทัพเรือมูลค่า 3,700 ล้านบาท หนุนรายได้ไตรมาส 3/68 โตก้าวกระโดด ข่าวต่อไป iNet โชว์ความสำเร็จ iNet โชว์ความสำเร็จ ยอดใช้บริการลูกค้าพุ่งกว่า 6,000 รายทั่วประเทศ ตอกย้ำผู้นำโลก Sovereign Cloud พร้อมเดินหน้าลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพื่อส่งมอบโซลูชันที่เหนือกว่า และขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความสำเร็จ คาดการณ์จำนวนลูกค้าสะสมปี 2568 ทะลุ 7,000 ราย โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com